สวัสดีครับเล็กเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้พามาดูรถ สี่ ประตู Next Gen ตัว XLT คันนี้เป็นคันแต่งโชว์แต่งยังไงเดี๋ยวไปดูทีละชิ้นเลย ตัวนี้เป็น XLT ราคาตัวรถ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับเป็นตัวสีดำยอดฮิตเลยก็ว่าได้ อันดับแรกเลยที่เราเห็นจากก็เป็นกระจังหน้า ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็คือจะเป็น FORD ตัวนี้กระจังหน้ามาแล้วนะ จะหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นรังผึ้งเพื่อที่ระบายลมได้เหมือนเดิมเลย แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ Ford เนี่ยเป็น Ford ใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้าตัวนี้จะมีที่ครอบมาเรียบร้อย เป็นที่ครอบไฟนะครับ เขียนคำว่า Ranger แบบนี้จะครอบเป็นทั้งดวงเลยเป็นคล้ายๆตัวสีส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว XLT ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน Daylight เนี่ยจะยาวๆ ตัว Daylight เนี่ยคือเราได้มาทุกตัว แล้วก็ไฟหน้าไฟเลี้ยวเนี่ยไฟฉุกเฉินเนี่ยจะอยู่ในนี้ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกดีไซน์เขาคือจะเป็นที่ครอบสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว XLT ตัวสปอร์ตก็จะเป็นอีกแบบ ถ้าใครชอบแบบนี้แนะนำเป็นตัว XLT เลย แล้วด้านล่างเนี่ยรองพื้นเป็นสีดำด้านนะครับ แคร้งอันนี้ก็จะเป็นแคร้งเดิมๆนะครับ ก็เป็นสีดำ เป็นตัวสปอร์ตจะเป็นสีเงิน อันนี้แล้วแต่สไตล์ชอบนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยตอนคืนสว่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อย เอาแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับของ B Protect เป็นลายก้านแบบสีดำขีดแดง ตัวนี้ออฟลบสิบแปด จะล้นออกมานิดนึง แต่ตัวยางเนี่ยเราอยากใช้เป็นยาง Cosmic Type ก็คือเป็นยาง all terrain ตัวนี้อยากแก้มไม่หนามาก เพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ยก ใช้เป็นเดิมๆเลยหน้ายางเนี่ยสองเจ็ดห้า แล้วก็แก้ม ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ปีกนกก็เดิมๆเลย ไม่ได้ยกเพิ่มเติมยังไง แล้วก็ตัวโช้คเปลี่ยนโช้คใหม่โช้คใหม่ก็คือโช้คเนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวเดิมจะเป็นโช้คไขว้แล้วก็อยู่นอกแชสซีเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกที ดีไซน์ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นตัว XLT เกียร์ออโต้เนี่ยจะเขียนคำว่า หก ออโต้ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเทอร์โบเลยเป็นสีดำด้านขีดด้วยสีเงินเงินแบบนี้เลย หูกระจกก็มีไฟเลี้ยวมาจากโรงงานตัวนี้ถ้าเป็น XLT เนี่ยกระจกจะเป็นแบบนี้ มีไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับ บันไดได้เหมือนกันทุกตัวเป็นตัวนี้ก็คือดีไซน์เขาเนี่ยจะยาวกว่าเดิม ก็คือจะป้องกันลื่นด้วยเวลาเหยียบเนี้ยสมมุติเราเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรเงี้ยช่วยได้ระดับหนึ่งเลยเยอะเลย แล้วก็กุญแจเนี่ยเปลี่ยนเป็น keyless แล้ว keyless ก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะ สมมุติเรามาที่รถเนี่ยเราอยากปลดล็อก เราแค่ยื่นมือเข้าไปปุ๊บรถจะปลดล็อกประตูให้ทุกบานเลย แล้วเวลาล็อกเนี่ยเราเอานิ้วแตะเข้าไป ตัวนี้เป็น push start นะครับ ถ้าเป็น keyless รถจะเป็น push start กันสาดติดเรียบร้อยนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์ม โอเค ด้านหลังก็เปลี่ยนล้อตัวนี้เดิมๆเลย แต่ซุ้มล้อเนี่ยมาจากโรงงาน ถ้าใครชอบแบบอยากให้ไม่ล้นเงี้ย เราสามารถใส่เป็นซุ้ม หก นิ้ว เก้า นิ้วก็ได้ เดี๋ยวกำลังมา ก็ช่างกำลังคิดค้น เดี๋ยวได้ติดตั้งแน่นอน อันนี้คือแต่งโชว์โดยเฉพาะเลยคันนี้ ส่วนไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบเดิมอยู่ เป็นแบบ สาม ดวง ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่เหยียบขึ้นกระบะนะครับ ถ้าเป็นปกติเราต้องเหยียบตรงล้อ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู คือใช้งานได้แข็งแรงเลย แล้วตรงนี้สามารถนั่งได้ด้วย นี่ เหยียบได้แข็งแรงเลยตรงนี้จะกว้างขึ้น เวลาเราเจาะ roll bar เนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าเราต้องเจาะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีรูใส่ roll bar ให้เลย จะมี สาม ช่องเราก็ใส่เลือกตามขนาด roll bar ที่เราต้องการนะครับ ส่วนมากจะครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวเนี่ยตัวนี้ยึดได้หมดเลย โอเค ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหน้า สี่ จุด หลัง สี่ จุด ที่มีเนี่ยปกติจะไม่มีเพราะว่าเพิ่มออปชันไปเป็นเซ็นเซอร์หน้าหลังเพิ่มอยู่ประมาณ สามหมื่น บาท แล้วก็กล้องหลังเนี่ยจะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็น Ford โลโก้ Ford เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแบบใหญ่กว่าเดิม กล้องหลังนี่จะปรับองศาตามพวงมาลัยเราจะแสดงตัวหน้าจอกลาง สิบจุดหนึ่ง นิ้วจะ sync กัน แล้วก็ Ranger เนี่ยจะปั๊มไปแบบติดกับตัวฝากระโปรงเลย ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นสติกเกอร์ ถ้าใครชอบแบบปั๊มแบบนี้ก็เป็นตัวนี้เลยก็คือมาจากโรงงานสติกเกอร์ไม่หลุดแน่นอน โอเค ล้อเดิมอยู่ข้างบนนะครับ ล้อเดิม ตัวนี้ล้อเดิมจะเป็น XLT จะเป็นลายก้านแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในตัว XLT ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน กัน เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยได้เป็น สองจุดศูนย์ แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ โอเค ปรับออโต้ ปรับ daylight ได้ แล้วก็มี diff ไฟด้วย diff ไฟนี่มีมาตั้งแต่ XLT แล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะมีเฉพาะ Wildtrak แล้วก็ตัวหน้าจอกลางจะเป็นดิจิตอลแล้วเท่มากเลยเหมือน Raptor เลย อ่า XLT เพิ่มราคาไม่เท่าไหร่ได้ขนาดนี้คุ้มจัดเลยผมว่าแล้วได้เป็น push start ด้วยตัวนี้ อ่า push start เป็นกุญแจอัจฉริยะรีโมทนะครับก็คือไม่ต้องเสียบแล้วตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้จะควบคุมเครื่องเสียง จะสลับจากเดิมจากเดิมเนี่ย cruise control จะอยู่ฝั่งขวา แต่อันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายทาง Ford เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายก็ดีไซน์ใหม่ อันนี้ปรับหน้าจอเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ทางหน้าจอฝั่งซ้ายเป็น cruise control ใช้ได้ตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปล็อกความเร็วได้เลย แล้วก็สามารถจดจำความเร็วที่เราล็อกได้ โอเค หน้าจอกลางนะครับเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้เลยเป็น Wireless เราไม่ต้องเสียบสายนะครับ ก็คือเชื่อมต่อเหมือนบลูทูธต่อโทรศัพท์ปุ๊บเรียบร้อยดู map ดูอะไรได้เลย ด้านล่างจะเป็นที่ชาร์จ Wireless นะครับ ก็ถ้าโทรศัพท์รองรับเนี่ยเราสามารถวางแล้วชาร์จได้เลย มี ยู เอส บี เป็น Type A Type C ครบเลยนะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ หก สปีด สามารถปรับเป็น manual ได้ ทั้งหมด หก เกียร์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอ่าคุ้มค่ามาก ๆ เลย เพิ่มมาไม่เท่าไหร่แต่ว่าออปชันเนี่ยดีมาก แล้วดูตัวเบาะ ตัวเบาะเขาจะดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบลายกระดุมรังผึ้งจะดีไซน์ใหม่หมดเลย เป็นเบาะผ้าครับตัวนี้ เป็นกระดุมรังผึ้งดีไซน์สวยเลย เป็นออกเทาๆ แล้วก็ตัดสีดำอีกทีหนึ่ง เป็น สอง เฉด แล้วก็โทนภายในเนี่ยเขาจะเป็นสีดำหมด ถ้าเป็นรถ Ford นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจ XLT ตัวนี้นะครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน ติดต่อได้ทางเพจเล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ เบอร์จะทิ้งอยู่ใต้คลิป หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม หก หนึ่ง หก อ่า ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับ ติดต่อเล็กแรปเตอร์ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูรอบๆรถกันอีกทีเลย คันนี้แต่งกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์นะครับ แล้วก็ครอบไฟหน้าหลังเรียบร้อย ตัวแม็กเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เป็นแม็กของ B Protect นะครับ Offset ลบ สิบแปด ตัวยางเป็นยาง Cosmic นะครับ ก็คือเป็นยาง All Terrain ก็คือลุยได้ทุกสภาพถนนตัวบันไดเป็นแบบยาวขึ้นนะครับ แล้วก็กุญแจเป็น keyless แล้ว มีที่เจาะ roll bar แล้วก็ด้านหลังมีที่วัดไม้ บันไดข้าง อ่ากันชนท้ายมีมาจากโรงงานเซ็นเซอร์หน้าหลังติดเพิ่มเป็นออปชันนะครับแล้วก็กล้องหลังมีมาจากโรงงานอยู่แล้วเอาเสริมนิดนึงตัวแอร์เนี่ยสามารถได้เป็นแอร์ออโต้ปรับซ้ายขวาแล้วก็ปรับออโต้ได้เลยก็คือดีมากๆเพิ่มมาประมาณ สามหมื่นสองพัน แต่ได้ออปชันเพิ่มมาเยอะมากผมว่าคุ้มเลยถ้าใครชอบดีไซน์ตัวนี้ ต้องจัดแล้วผมว่าค่ามากๆเลยเพิ่มมา สามหมื่นสองพัน เราได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี เป็นแบบ Daylight ยาวๆแล้วก็หน้าจอเนี่ยเป็น สิบจุดหนึ่ง แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นดิจิตอลด้วยคุ้มจัดเลยปรับโหมดขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเล็กแรปเตอร์กับช่องเล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมารีวิว Next Gen รุ่นอะไรแล้วก็รถตัว เอ็กซ์ แอล ที โฉมปัจจุบันเนี่ยรุ่นอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ